ไงลูก
มัน1 ขวบแล้ว
1 ขวบแล้ว
ใครจุ๊บใครจุ๊บ
จุ๊บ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 เลย
จุ๊บไหม
ไม่จุ๊บเลย
จุ๊บ อือหือใครใคร
วันนั้นที่เกิดพร้อมเก๋กี่คนค่ะ
ใครใคร
เกิดพร้อมสายไหมกี่คน
ใคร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 
เกิดพร้อมสายไหมอ่ะวันนั้นน่ะกี่คน หลายคนอยู่นะ
หลายคนเป็นสิบเป็นสิบ
เออผู้หญิงนั้นเลยอ่ะ
อืมใคร
มีผู้ชายก็มี
ชายคนหนึ่งนะ
ใคร
ผู้ชายคนต้องคน
ใครใครเนี่ย เมื่อไหร่จะเรียนจบเราเนี่ยฮะเรียนจบยังใกล้ยังลูก
สายไหมขวบเดียวพอได้เรียนจบแล้วเหรอ
เอองงเงีย
งุนงงงีแล้วง่วงแล้ว
เหมือนจะนอนแล้ว
ง่วงแล้ว
ฮะ เออหือของใคร
ไหนดูกล้องสิ
ใครนี่นี่ อือหือใคร ขอให้ไม่เจ็บนะลูกนะ ไม่ป่วย
ร่างกายแข็งแรงนะคะ
อือหือ
นะคะขอให้ร่างกายแข็งแรงฉลาดเฉลียวนะ
อืมอย่าดื้อมากอย่าซนเยอะ
ดูสิเนี่ยเฉยที่ไหน
เออ แล้วก็เรียนจบนะไวๆเลยจบอะรู้ป่ะ
เรียนจบปะ
ให้ไวเลยนะเมื่อไหร่จะจบ
ยังไม่เข้าอนุบาลเลยพ่อบอกได้จบแล้วเหรอ
บอกป๊าดิ เมื่อไหร่จะจบเอาแล้วจบตาแล้ว
เดี๋ยวลูก
ใครใคร้
ไอ การเดี๋ยวก่อน
อาจจะเอใคร อาจจะเอ
เดี๋ยวจัดสำรับก่อน
เอาใครมันจะเอ เอาใครมันจะเอเนี่ย ใครมันจะเอเนี่ยหืม รู้ป่ะ เอาที่ดึงหัว
เฮ้ย
เอา
เก๋ฝรั่งต้นเนี่ย
เอา ใคร
จะเจอก็เก็บมา
มาหอมป๊าป๊ากันเร็วหอมป๊าป๊ายัง หอมแล้ว อือหือ
ง่วงแล้ว
อือหือ
เดี๋ยวจัดสำรับก่อนยังไม่ได้จัดเลย
เนอะโอ้ง่วงแล้วนะคะ
ง่วงง่วงง่วง
นายง่วง
เด้อ
แล้ว
แล้ว
อือหือ
จ๋าแกงบอลอะไร